อุ้ยหนอนตาย
ขอดีเจว่าก็กลับมาพบกับผม RiKuGZ กันอีกครั้งนะครับผมกับเกม Terraria Master Mode นะครับใน episode ที่เท่าไหร่วะ วันนี้ก็อยู่กับ สี่สายหลักกันอีกเช่นเคยนะกับการเล่นซีรีส์ที่สองเนาะ แต่วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมที่มีชื่อว่า Blood Moon กันนะครับผมนะซึ่งเราก็ได้เล่นไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยก็ได้ที่เรียก Blood Moon มานะฮะซึ่งวันนี้คุณคุณแบ็คเขาจะเป็นผู้ที่จะช่วยเราในการสู้ในครั้งนี้จริงๆไม่ช่วยสู้หรอกเขาเป็นคนเรียกนะฮะโอเคกดเรียกก่อนเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อน นะครับผมก็วันนี้มาสามคนนะแต่คนที่สาม วี พี เอ็นเขาหลุดอยู่นะครับ ไหน <laughs> พูดไม่ทันกับคำหลุดเกมไปแล้ว <laughs> แล้วคนที่สี่ตอนนี้เขายังไม่ว่างนะคนที่สี่สาย summon เขา ยุ่งอยู่นะครับเขายังไม่ว่างมาเนาะ เราก็เลยมากันสามคนนะครับผม
ฝากด้วยฝากด้วยลูกตานะฝากด้วย
<laughs> ไม่ ไม่ โอเค
ตีสักทีก็ได้จะมีอะไรดรอปก็ได้คุณ
ฉันรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกไม่มั่นใจในการดับ
ตีสักทีนึงอ่ะไม่ต้องตีเยอะตีสักทีเดียวพอแล้ว
ก็สำหรับคนที่สามถามทรงผมนะว่าเออทรงผมเนี่ยเอามาจากไหนนะก็ซื้อมานะครับผมจาก
ทำไมมันไม่ตีจริงอ่ะ
เอ็น พี ซี ขายทรงผมนะ ก็ตอนนี้มันยังไม่มาก็จริงนะแต่ผมซื้อข้างนอกตอนสร้างตัวละครตอนนั้นแล้วถ้าตัวละครเสร็จก็เอาไปซื้อในเซิร์ฟมานะฮะ เผื่อคนไม่รู้ แล้วใครที่ชอบถามว่าเออเล่นกับเพื่อนยังไงนะใช้ วี พี เอ็น ครับผม นะเข้าใจตรงกันนะว่า วี พี เอ็น นะฮะ วี พี เอ็น Easy อะไรพวกเนี้ย
ดับเบิลคิวดับเบิล
วี พี เอ็น Easy อะไรต่างๆที่มีคนสอนใช้กันก็ลองไปหาเซตดูเนี่ย
อุ้ยอุ้ย เก็บ
ปุ๊บ ไม่ drop หรอ
ตอบไหม
drop เหยื่อแทนนะ แต่ยกเนี่ย
ไปเลยเหยื่อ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 โดนเหยื่อให้หมด
โอเคครับ
เขาไปเขาไปอยู่อะไรในนั้นนะ
<laughs> อยู่ในลาวาใช่ไหม
ว่าไงว่าไง
ก็สวัสดีคุณเจมส์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้มาเนี่ยแบบมาในแบบสีดำเลยนะคราวนี้ ก็คลิปนี้อาจจะมาไม่ไม่ยาวนะอาจจะมาแบบสั้นๆหน่อยเพราะว่าเราแค่มาสนุก Blood Moon นะใน episode นี้ แล้วก็ที่เรียก Blood Moon สามารถหาได้จากกิจกรรม Blood Moon นะครับผมจะ drop ตามตาม monster ใน Blood Moon ทั่วไปเลยนะครับมีโอกาส drop อันนี้ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ จำไม่ได้เหมือนกันว่า drop กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามัน drop แน่นอนนะ แค่ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ในการ drop แค่นั้นเอง โอเคครับ
ไม่รู้แต่อยู่ดีอยู่ดีก็ดอกอยู่บนลาวา
นะครับผมนะถ้าใครที่จะสร้างนะสร้างแบบนี้เลยเนาะสร้างที่สู้แบบนี้เลยนะจะดีนะครับอยากกี่ตัวเนี่ย ตัวเดียวเนาะ
ไม่รู้แต่เยอะ
มันไม่เดิน
ไม่รู้แต่เยอะมากเลยตอนนี้
มันไม่เดินเข้ามา ใครที่จะสร้างที่ฟาร์มนะครับผมสร้างแบบนี้ก็ได้นะฮะเพราะมันล็อกมันเอ้ย
ก็มันแปดตก
ไม่ตกปลาโอเคมันล็อกตัวคุณแบ็กว่ะมันไม่เดินเข้ามาอีก คุณแบ็กลองถอยครับคุณแบ็กถอยเข้ามาหน่อยคุณแบ็กถอยเข้ามาหน่อย
เดี๋ยวก็เดิน
สองตัวแล้ว
โอเคมันน่ามันน่าติดทำไมเข้ามาได้ไงเนี่ย อ่าโอเค ต้องให้เข้ามาหน่อยว่าไม่งั้นมันจะอยู่ข้างนอกมันจะไม่เข้ามานะผมสำหรับที่ฟาร์มสำหรับที่ฟาร์มเดี๋ยวซูมให้ดูประมาณนี้เนาะก็สร้างข้างบนเป็นลาวาไว้นะครับผมนะอ่าทำแบบนั้นเอาไว้
ไม่โดนนะ ได้กล่อง
ข้างล่างก็เป็นบ่อน้ำนะครับ
ได้กล่องเหล็กแทน
ก็ขั้นต่ำบ่อน้ำนี่เอากว้างๆเลยแล้วกันนะไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่อย่างน้อยสามร้อยคูณสามร้อยก็ยังดี <laughs> สามร้อยเลยเหรอโอเค
มันจะเข้าไปเขาอยากเข้าไปในในลาวา
ได้ไปตกปลามาสองได้ piggy bank มาหนึ่งนะครับผมอ่าเป็นการฟาร์มตังไปด้วยในในตัวนะสำหรับการฟาร์มแบบนี้
คิดดีนะคุณคิดดีนะคุณมานี่คุณตายนะ
<laughs> อ่าคุณเจก็ไปข้างในอ่าจบแล้ว
ผมไม่ได้อยู่แล้วด้วยไปเลยนะ
มันไม่ค่อยพุ่งนะพุ่งแล้วมันชน
ยังไม่ drop อีกเหรอ
ยัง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 ตอนนี้เรากำลังฟาร์มอาวุธแล้วก็ของแต่ละสายนะซึ่งตอนนี้ขาดแค่ธนูก็คือสายของผมนั่นเองที่ยังไม่ drop ออกมาให้สักที
ผมจะบอกลูกตาก็ drop นะผมก็เคยฆ่าลูกตาแล้วแล้วก็ drop นะพอขนู
แต่มันไม่เข้าแต่มันไม่บินเข้ามา
แค่เปอร์เซ็นต์น้อย ใช่แต่คุณไม่อยากมันหลายตัวแล้วคุณคุณไม่ตี
มัน
มันก็ไม่ drop
มันตีทะลุไม่ได้นะตอนนี้เรามีคนช่วยตกปลาสองคนแล้วนะฮะ
อะไร ได้ระเบิดอะเอาเราระเบิดไปปาใส่
<laughs> มันเข้ามาก็ตายกันรัวๆ
ลูกตาเต็มเลย
จำ
ตาเล็งผมอะ ตาเล็ง
น้องมันจะพุ่งมาปิ้ว
เลยไม่เข้า
ปุ๊บก็เข้ามาพอดีแล้วก็ยิงอ๋อเอ๊ะได้อะไรมาได้เหยื่ออีกแล้วอ๋อ summoner ได้ summon มา <laughs> เราได้ summon กบมาซะงั้น genius
เออคุณนิว
สาย summon เขายังไม่อยู่แต่เราเอาเก็บไว้ให้เขาเนี่ยตบปลาทำให้เก็บไว้ให้เขาพุ่งมาพุ่งมาลูกพุ่งมาพุ่งมาอ่ะ ไปติดโอ้โหสองตัวเราไม่เข้ามาสักสองตัวมันต้องกลับไปแล้วพุ่งเข้ามาอีกรอบหนึ่งจะเข้ามาข้างในเอาจะพุ่งเข้ามาอืมแล้วก็ยิงต่อไปฮะมันก็โดนลาวาแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆชึบอืมไม่ดับอีกแล้วเหรอแย่จังจะน้อยใจแล้วเนี่ยจะน้อยใจแล้วนะไม่ดับให้เนี่ย
คุณคุณคุณยายไม่ drop อ่ะเอาเอาเอาไปตกเลย
อืม
เอาไปตกเองเลยคุณ drop แน่นอนเจ้า
ไม่เกี่ยว
ตกซะ ผมเริ่มเบื่อแล้วขอตีบอลบ้างไม่ตกซะ
ตบไปเลยผมไม่มีเหยื่อ
เหยื่อเนี่ยเอาไปเอาเหยื่อเหยื่อเนี่ยเหยื่อ
พอพอถมถีให้เลย
เดี๋ยวคนไป
ถมถีให้เลยนะ
ไปเลยสมอนของข้าไล่ฆ่าเจ้า
สายเวทเราโจมตีแทนแล้ว เดี๋ยวดึงให้ขึ้นมารัวแหละ
สูงนี่เหรอวะ ชิง
มี item ชิ้นนั้นอยู่เนี่ยนะ ผมไม่ใช้กันนะ ไม่เอามาล่ะ
มานานแล้ว
ไม่ผมได้เอา item มา
โอ้โหคนเกมตกขึ้นได้แต่กล่อง <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาตีสามก็จะหมดอีเวนต์แล้วด้วย
แย่ยังไม่ drop เลย
มาอีกตัวละ ไม่จะถอยกลับไปครั้งหนึ่งแล้วมาดึงกลับมา แต่ทำไมครั้งนี้มันเกาะอย่างนั้นล่ะ ติดบั๊กเหรอ เอา ซะงั้น โอเค
มีคนเคยใช้ปืนที่ผมที่ผมต้องเป็นสายผมด้วยแย่
อ่ะ เอ บี ที ไงคุณ
ผมต้องมารอซื้อในเซิร์ฟนี้ไงไปซื้อเซิร์ฟ
กดจะขายให้ก็อีกนานนะ
มันต้องสุ่มเอาอ่ะ เอ บี ที มันไม่ยอมขาย
ไม่นะตีสี่แล้วจะเช้าแล้ว ต้องหวังกับไอ้สองตัวนี้ใช่ไหม เออ
มานาหมด
โอ้เช้าพอดี
พอดีเลย drop มา
ดับเปล่าอ่ะ
อันเดียว ออฟติดลบด้วย กิจกรรมนี้จะได้มากี่โกนะทุกคนเก็บ
อ๋อลบสิบสี่ damage ไม่เป็นไร
ได้ทั้งหมดสิบเก้าโก ได้สิบเก้าโกค่อนข้าง
อืม โอเค ดีอยู่เป็นถนนที่ดีอยู่ อ๋อ โอเค แล้วก็เหยื่อที่คุณแบ็กโยนมาให้อ่ะ
ผมก็จะไปตกต่อตกต่อตกข้างบนนะ
มันเอาไปโกงให้ผมเฉยเลยตกปลามา
อืม
สีเหลืองสวย
ไม่นะเหยื่อม่วงข้ามหมดเลยอ่ะนี่
ก็น่าจะหมดแหละ เอาไม่หมดนี่สามสิบเอ็ดนี่ไงคุณ
เหยื่อม่วงเอามา ผมไปตกต่อแล้วหมด
ออกหนึ่งทีเสีย
ผมจะต้องได้
ออกหนึ่งทีเสียตังค์ไปเท่าไหร่กันเนี่ย ไหนดูดิ
เอ พี ซี ขายสีทำไมเจ้ากลับมาอยู่ที่นี่ล่ะ
ปึ๊บ อ๋อ เสียตังค์หนึ่งโก
ไม่แพงงั้นน่ะ บอก
อืม ตอนนี้เขาเขาตีไปอีกทีเสียไปสองโก ตอนนี้เรามีตังค์ในคลังอยู่เจ็ดสิบสองโก จะพยายามให้ได้ออกทีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอออันเลียว เยี่ยม ว่าออกสูงสุดของสายของสายเล้ง ตีไม่กี่ที ตังค์แทบหมดเป๋า เหลือห้าสิบ
เยอะ
เหลือห้าสิบหกโก ไม่เป็นไรฮะ ว่าตังค์ในนี้เราหาง่าย เราแชทไปตกปลาอยู่ข้างบนก็ได้ตังค์
ผมมีสองแพลตินัม
เอ้ย นี่กบ กบมันขี่สลามขึ้นมา เอ๊ะ เอ็มซีเกิด
<laughs> กบ อืม
เอ้ย กบขี่สลาม น่ารักจังเลย
เป็นจุดฟาร์มที่ฟาร์มได้ทุกอย่างตรงนี้ ฟาร์มได้ทุกอีเวนต์แล้วก็จุดที่ผมทำไว้
อืม ชุด
ก็ปง
แทบจะทุกอีเวนต์มากกว่า เพราะว่าเราไม่สามารถยุ่งกับ Frost Moon และ Pumpkin Moon ตรงนี้ได้
เอ้ยได้นะได้นะ
<laughs> มันใหญ่ไง เอาละครับผมก็สำหรับ
แม่มอนใหญ่กว่ามัน
part นี้ก็มากันแค่นี้นะสำหรับการเล่นกิจกรรม
จะพูดพลาด
Blood Moon เนาะตกปลาเอาของ Blood Moon เนาะ นะครับ part หน้าครับไว้เจอกันอีกทีนะ แต่ตอนนี้คุณเจมส์จะทำให้เซิร์ฟผมพังไปแล้ว <laughs> หรือว่าหรือว่าเป็นแมกมาก็ไม่จำเป็นต้องเติมควรจริงให้มันก็ได้
มันไม่แหลกกับคุณ
<laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม ขอบคุณที่รับชมนะ
มันเยอะเนาะ มันเยอะเนาะ
<laughs>